สวัสดีค่ะ วันนี้จะ พาเพื่อนๆมาทำขนมถั่วแปบนะคะ วันนี้ขนมถั่วแปบผสมใบเตยค่ะ แล้วก็ไม่ผสมอันนึง มีแป้งข้าวเหนียว1ถ้วย น้ำใบเตยครึ่งถ้วย อันนี้สำหรับไม่ผสมน้ำใบเตยนะคะ แล้วมีถั่วเหลือง ถั่วเหลืองนี้เรา นำถั่วเหลืองมาแช่น้ำล้างสัก 3-4 น้ำให้น้ำใสแล้วเราแช่น้ำไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ สำหรับถั่วเหลือง แล้วเราก็เอามานึ่ง อันนี้นึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้และมะพร้าวทึนทึกค่ะ มะพร้าวทึนทึกนี้เราเอาไปนึ่ง แล้ว พอนึ่งเสร็จเรามาผสมกับ เกลือ ครึ่งช้อนชาค่ะ ไว้ผสม อันนี้จะเป็นส่วน งา กับน้ำตาลค่ะ สำหรับโรย ถั่วแปบของเรานะคะ ทีนี้เรามาผสมแป้ง เทแป้งใส่ ชามผสม ก็ค่อยๆ นะคะ ค่อยๆใส่น้ำทีละน้อย แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวขอเวลาผสมแป้งก่อนนะคะ เราก็นวดแป้งได้ทั้งสอง สีแล้วนะคะ ทีนี้ เราจะมาจับแป้ง เป็นกลมๆค่ะ พอ จะลูกน้อยลูกใหญ่ก็แล้วตามใจเลยนะคะ จับเป็นกลมแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ เราก็ ทำเป็นแบนๆนะคะ ทำแบนแบบนี้แล้วก็หยดลงกระทะ ค่ะ พอสุกแล้วเขาก็จะลอย ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักมาใส่ ไว้ โอเค ให้มันเคลียร์กับ ถั่วเหลือง เอานี้ยัดใส่เลย ทำเป็นไส้ แล้วก็มาใส่มะพร้าว อีกทีนึง ใส่มะพร้าวอีกทีนึงนะคะ หน้าตาถั่วแปบของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย ทำง่าย อร่อย เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศ หาซื้อไม่ได้ เราต้องทำกินเองนะคะ ขนมไทยๆ ถั่วแปบใบเตยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กด ไลค์ให้ กับช่องมาดามแต๋ว Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ